สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทจากร้าน CFF Thailand นะครับ มีดเล่มนี้บริษัท CFF Thailand ให้ยืมรีวิวนะครับ นี่คือ Civivi ชื่อรุ่นคือ Trailblazer รหัส C สองศูนย์หนึ่งแปด เอ นะครับ ด้ามเป็น G สิบ สีส้ม แปะอยู่บน stainless steel สีเทานะครับ แล้วก็ใบเป็น Stonewashed สีเทา โลหะสแตนเลสเป็น สี่ C ยี่สิบแปด เอ็น สิบสี่ C ยี่สิบแปด เอ็น เป็น stainless steel เกรด ที่ทนสนิมนะครับ แล้วก็เป็นของทางฝั่งสแกนดิเนเวียนะครับผม กระเป๋าจะมาเป็นกระเป๋าผ้าสีดำนะครับ เย็บมาแล้วมีซิป ซึ่ง Civivi เองเขาจะเป็นค่ายน้องของ บริษัทนะครับ ดับเบิลยู อี Knife นะครับ เป็นเครือเดียวกัน แต่ว่า Civivi เนี่ยเขาจะใช้ งานออกแบบวัสดุแล้วก็งานประกอบที่อาจจะไม่พรีเมียมเท่า ดับเบิลยู อี Knife นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบ ซี วี วี ดอท คอม กับ ดับเบิลยู อี Knife มังกรกับนกฮูกนะครับ นกเขาแมว มาคู่กัน มีตัวมีดมาในซองพลาสติก แล้วก็จะมีผ้าเช็ดมีดด้วยนะ เป็นผ้าผืนใหญ่พอสมควรเลย มีคำแนะนำในการดูแล แล้วก็กระเป๋าก็บุนุ่มๆมานะ ไม่ต้องกลัวมีดเป็นรอย ฟังไม่ทันนะครับ อ่านใต้คลิปได้นะ ผมจะบอก ราคาเป็นตัวเลขไว้นะครับ มีลิงก์ด้วยนะครับ กดเข้าไปดูแล้วรวมถึงสเปคด้วยนะครับ ตัวมีดก็จะมาเป็นมีดพับขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักกันดูว่าเจ้าตัวนี้เขาน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ สเปคจริงๆ พี่ๆไปอ่านใต้คลิปได้เลย แต่ผมอยากจะชั่งให้ดูและวัดให้ดูศูนย์ๆนะครับ น้ำหนักมีดอยู่ที่ เก้าสิบสอง กรัมนะครับ จัดเป็นมีดที่น้ำหนักก็ไม่ได้มากมายอะไรนะ พกพาในชีวิตประจำวันถือว่ายังค่อนข้างคล่องตัวอยู่นะครับ ความยาวเมื่อพับอยู่นะครับ หัวท้ายอยู่ที่ ต่ำกว่า สี่ นิ้วนะครับ ประมาณ สามจุดแปด สามจุดเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็มีดเมื่อกางออกมา ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นมีดที่ไม่มีล็อกนะครับ มันจะเป็น slip joint เพราะฉะนั้นจะกางมือเดียวเนี่ย จะกางยากนิดนึง เพราะว่ามันแข็งนะครับ มันจะมีเหมือนเป็น tension คอยดันอยู่นะครับ จะสังเกตดูว่า มีดจะมีจังหวะที่สองนะครับ แล้วค่อย กางสุดนะครับ ถือว่าเป็นมีดที่ค่อนข้างแข็งเลยเมื่อกาง ไม่ใช่มีดที่กางสนุกนะครับ ไม่ใช่มีดที่กางเร็ว ถ้าใครหามีดที่กางเร็วนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้แน่ๆนะครับ นี่คือความยาวเฉลี่ยประมาณ สิบเจ็ดจุดสี่ เซนติเมตรนะครับ ถ้าเป็นนิ้วประมาณ หกจุดหก หกจุดห้า หกจุดหก นิ้ว โดยประมาณนะครับ แล้วก็ใบน่าจะอยู่ราวๆประมาณ สาม นิ้ว หรือประมาณ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร กับน้ำหนัก เก้าสิบ กว่ากรัม ไม่ถึง หนึ่งร้อย กรัมเนี่ย ถือว่าเป็นมีดที่น้ำหนัก ไม่หนักมากนะครับ กับโครงสร้างที่ค่อนข้างที่จะดู มีความนิ่งเสถียรพอสมควร เจ้ารุ่นนี้นะครับ มีชื่อรุ่นว่า Trailblazer ซึ่งน่าจะมีสีด้วยกันหลายสีให้เลือกนะครับ สำหรับใครที่เป็นติ่ง หรือเป็นแฟนสีส้มก็น่าจะชื่นชอบ เพราะว่า บริเวณสเกลหรือว่าด้ามด้านนอกตรงนี้จะเป็น orange นะครับ เป็นสีส้มแบบมองเห็นชัดเลย ซึ่งในอุตสาหกรรมมีดหรือว่าในทางเทคนิคเขาจะเรียกว่า high visible orange นะครับ high คือสูง visible คือมองเห็น orange คือคือส้ม สีส้มจัดจ้านแสบสันที่มองเห็นชัดนั่นเองนะครับ ผิวของ G สิบ ก็จะมีความสากลักษณะเป็นลายแบบนี้เล็กๆ ก็ช่วยพื้นผิวนะครับ เพิ่มพื้นผิวในการจับถือได้ดีขึ้น แปะนะครับ หรือว่า inlay ลงบนโครงที่เป็นโลหะสแตนเลสสีเทานะครับ มีการทำ stonewash ที่ liner แล้วก็งานประกอบถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่ามันสนิทมันแนบกันพอดีพอดีเลย ส่วนฮาร์ดแวร์ที่มีก็จะเป็น Torx นะครับ ยึดไว้ก็คือเป็นตัวยึดหัวท้ายตรงนี้ พร้อมกับรูที่รองรับการเปลี่ยนคลิปย้ายค้างนะครับ คือเราสามารถจะถอดบริเวณท้ายตรงนี้ที่เป็นคลิปสแตนเลสเนี่ยย้ายมาฝั่งซ้ายหรือขวาได้ตามที่ต้องการ โครงสร้างด้านในเราจะเห็นว่ามันจะเป็นตัวแกนโลหะปิดข้างในทั้งหมดนะครับ ไม่ได้เจาะช่องไว้ แล้วก็ตัวมีดเป็นมีดไซส์ในขนาดเป็น compact everyday carry นะครับ แล้วก็จะออกแนว gentleman หน่อย เพียงแต่ตัวนี้สีเขาก็จะค่อนข้างส้มสดมากพอสมควรนะครับ น่าจะมีเวอร์ชันที่เป็นสีดำ สีเทา สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีอื่นๆ รวมถึงอาจจะมีวัสดุอื่น อย่างเช่นคาร์บอนไฟเบอร์หรือไม้หรืออย่างอื่นด้วยนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่ได้มารีวิววันนี้ก็จะเป็น High Visible Orange G สิบ นะครับ ตัวคลิปมีความตึงพอสมควร แล้วก็ความลึกของคลิปเวลาพกก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เกือบจะมิดด้ามแล้วนะครับ ส่วนท้ายจะมี lanyard hole นะครับ หรือ lanyard ring นะครับ ซ่อนอยู่ตรงบริเวณ stand off หรือ spacer นะครับ หลบตรงนี้ไม่มีการเจาะรูที่ด้าม ซึ่งเป็นการออกแบบที่ low profile ดี คือดูเนียนไปกับตัวด้ามเลยนะครับ ลักษณะของใบตัวนี้จะเป็นทรง drop point นะครับ บางคนอาจจะเถียงว่าไม่ใช่ drop ก็คือตัวสันของมีดจะมีความสูงกว่าส่วนปลายนะครับ drop ลงเล็กน้อย จะมีการใช้ร่องนะครับ หรือว่ารูลักษณะเป็นทรงรียาวคล้ายๆทรงหยดน้ำนะครับ แต่เป็นหยดน้ำที่ยาวมาก อยู่บริเวณข้างใบทะลุสองฝั่ง ทำให้เวลาเราหยิบเปิดออกมาเนี่ย ก็ใช้มือหรือว่านิ้วอีกนิ้วเนี่ยหยิบกางออกมาได้สะดวก แล้วก็พับเก็บก็เหมือนกัน ส่วน grinding เป็น flat นะครับ บางคนเรียก saber คือค่อนข้างสูง เรียบแล้วก็แบน ผิว finishing ก็เป็น stone wash นะครับ สีเทา ตัว bolster ตรงนี้ด้านหน้าก็เป็นโลหะเหมือนกันนะครับ เป็นสแตนเลสเหมือนกันทำผิวแบบเดียวกันกับใบเลย ซึ่งดูโดยรวมแล้วเป็นมีดที่ดูหน้าตาไม่ได้ดูแบบซ่า หรือว่าดูแบบ tactical อะไรมากมายนะ เป็นมีดแนวแบบสุภาพบุรุษพกใช้งาน แนวคุณพี่คุณลุงคุณน้าอะไรประมาณนี้ จุดหมุนก็จะเป็นสีดำพร้อมกับคลิปเลยแบบนี้นะครับ วิธีพับเก็บก็คือหงายมีดขึ้นในลักษณะนี้นะครับก่อน แล้วก็ดันตัวใบมีดหรือตัว frame นะให้ขยับนะครับ มีดจะพับ เก้าสิบ องศา อันนี้จะเป็น half travel ก็คือเป็นการขยับขึ้นมาครึ่งทางนะครับ จากนั้นถ้าเราจะพับเก็บกลับอีกก็คือจับใบมีดไว้แล้วก็นำตัวด้ามนะครับ กลับเข้ามาหาใบแบบนี้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ ก็คือหงายขึ้นนะครับ ไม่แนะนำให้ พับในลักษณะแบบคว่ำลงแบบนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดเราพับแล้วเรา ดันแบบเลยอ่ะใช้แรงมากไปมันจะหนีบมือนะ ก็คือแนะนำให้หงายขึ้นแบบนี้ง่ายที่สุด แล้วก็จับตัวใบมีดกับตัวด้ามให้พ้นจากร่องนะครับ จากนั้นก็ ดันตัวใบมีดหรือว่าตัวด้ามเข้าหากันแบบนี้นะครับ มันก็จะป้องกันหนีบมือเนาะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ดันตัวด้ามกลับเข้ามาหาใบนะครับ ตามนี้ กางมือเดียวเนี่ยกางยากมากนะครับ แทบจะไม่ได้เลย เพราะว่ามีดเขาออกแบบตั้งใจมาให้จับในลักษณะเนี่ยเรากางออกนะเหมือนมีดยุคเก่านะ เพียงแต่ร่องเนี้ยมันเป็นร่องที่เป็นรูทะลุเลยนะครับ ก็ทำให้หยิบออกมาได้ง่าย แล้วก็มีดก็จะเป็นในลักษณะที่จับแล้วก็รู้สึกคนโค้งโค้งมนๆในมือนะครับ หลังโค้งแบบนี้ ด้ามก็ตรงๆ แล้วก็ใช้เป็นสไลซ์นะครับ ในกรณีนี้ใช้งานเป็นเหมือนเป็นมีดหั่นอะไรที่มันไม่ได้หนักหนามากมายนะ อาจจะปอกผลไม้ได้นะครับ ขนาดไซส์ประมาณนี้ใบใบประมาณ สาม นิ้วเนี่ย ปอกผลไม้ถนัดดี jimping อะไรไม่มีเลยนะครับ ส่วนของ ด้ามกับใบก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับ ทั้งขนาดทั้งมิติแล้วก็ทั้งรูปทรง นะครับใช้ปอกผลไม้หรือว่าอาจจะใช้เป็นมีดที่ใช้ ตัดแล่เนื้ออะไรเล็กๆนะครับในแคมป์ในค่าย แล้วก็ระบบกางอะไรก็ไม่ได้ซับซ้อนเพราะว่าใช้เป็น slip joint นะครับ ระบบที่มันเป็น tension ด้านในแน่นๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเด็ก โอกาสที่จะกางเล่นเอง หรือว่าตกแล้วมันกางเนี่ยก็น้อยไปด้วยนะครับ เพราะว่าตัวของมีดเนี่ยมันจะมีความหนืดพอสมควรนะครับเนี่ย slip joint มันจะดึงกลับประมาณหนึ่งแต่ถ้าเกิดกางออกมาที่ระยะมันมันก็จะค้างอยู่แบบนี้นะครับหนึ่งแล้วก็สอง สองจังหวะนะครับเด็กเนี่ยไม่ได้กางได้ง่ายๆแน่ๆ แล้วถ้าตกเนี่ยไม่ได้กางเองได้แน่ๆนะครับ ต้องตั้งใจกาง นี่ก็เป็นมีดใช้งานทั่วไป ซึ่งถามว่าเขาทำออกมาทำไมไม่มีล็อกดูไม่ปลอดภัยจริงๆแล้วเนี่ยมีดบางรุ่นบางแบบเนี่ยในบางประเทศนะครับเขาห้ามใช้ห้ามมีห้ามพกพา อย่างเช่นในยุโรปบางประเทศหรืออเมริกาบางรัฐเนี่ยเขาจำกัดนะครับว่าถ้าใบมีดยาวเกินจะต้องไม่มีระบบล็อก หรือว่าจะมีระบบล็อกบางแบบนะครับที่ใช้งานได้อย่างอย่าง อี ยู หรือสหภาพยุโรปเองเนี่ยนะครับ European Union เนี่ยเขาจำกัดนะครับการพกพาหรือการมีมีดแบบนี้เขากลัวเป็นอาวุธ แต่ถ้าเป็นเครื่องมืออะไรพวกนี้ก็คือไม่มีล็อกนะครับ นี่คือสาเหตุที่เขาทำออกมานะครับ ก็เป็นมีดหน้าตาดูไม่คุกคามนะครับล็อกอ่าไม่ใช่ล็อกสิ ระบบกางเก็บค่อนข้างแน่นหนา แข็งหน้าไม่ได้พับเองง่ายๆนะครับ แล้วก็ เป็นมีดที่ ใช้วัสดุสแตนเลสนะครับ สิบสี่ ซี ยี่สิบแปด เอ็น ที่ต้านสนิมพอสมควรนะครับ มีความแข็งพอสมควรแล้วก็ลับไม่ยากเกินไปนะครับ นี่คือ Civivi Trailblazer High Visible Orange ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้า ขอบคุณร้าน cff thailand ที่เอื้อเฟื้อให้มีรีวิวนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.